หลายๆคนสงสัยหญิงมีครรภ์สามารถทำงานได้หรือไม่ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้กำหนดเกี่ยวกับการคุ้มครองลูกจ้างหญิงมีครรภ์ไว้ว่า มาตรา สามสิบเก้า ห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ทำงานในระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเวลา หกนาฬิกา ทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด เพื่อให้หญิงมีครรภ์นั้นมีเวลาพักผ่อนนั่นเอง รวมทั้งกำหนดประเภทและสถานที่ห้ามทำงานไว้ดังต่อไปนี้ งานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือน งานขับเคลื่อนที่ติดไปกับยานพาหนะ งานยก แบก หาม ทูล ลาก หรือเข็นของหนักเกิน สิบห้า กิโลกรัม งานที่ทำในเรือ งานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครั้งหนึ่ง ไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน โดยนับรวมวันหยุดที่มีระหว่างวันลาด้วย และยังมีการบัญญัติในเรื่องการจ่ายค่าจ้างไว้ว่า ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างเต็มเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรจากทางประกันสังคม โดยทางประกันสังคมจะเหมาจ่ายในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ของเงินเดือนเฉลี่ย เก้าสิบ วัน คิดจากฐานเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาตรา สี่สิบสอง ในกรณีที่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง มาแสดงว่าไม่อาจทำงานในหน้าที่เดิมต่อไปได้ ให้ลูกจ้างนั้นมีสิทธิ์ขอให้นายจ้างเปลี่ยนงานในหน้าที่เดิมเป็นการชั่วคราว ก่อนหรือหลังคลอดได้ และให้นายจ้างพิจารณาเปลี่ยนงานที่เหมาะสมให้แก่ลูกจ้างนั้น หากลูกจ้างถูกเลิกจ้างเพราะเหตุมีครรภ์ ย่อมมีผลกระทบโดยตรงต่อแม่และเด็ก ในด้านของการขาดรายได้ดำรงชีพ และด้านจิตใจ ลูกจ้างหญิงที่มีครรภ์จึงได้รับสิทธิการคุ้มครองพิเศษ ห้ามมิให้นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ตามมาตรา สี่สิบสาม แต่กฎหมายแรงงานไม่ได้ห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างหญิงมีครรภ์ในเหตุผลอื่น หรือในกรณีที่ลูกจ้างหญิงมีครรภ์ได้กระทำความผิด ด้วยเหตุนี้หากคนงานหญิงที่มีครรภ์ไม่ได้กระทำความผิดอื่นใด หากนายจ้างเลิกจ้างคนงานหญิงที่ตั้งครรภ์ย่อมมีความผิดต้องถูกลงโทษทางอาญา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์และถูกเลิกจ้าง สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั่วประเทศ